พูดถึงเรื่องแต่งงานใหม่ แอฟ ทักษอร เปิดใจเรื่องราว ถ้าพูดถึงคุณแม่สุดสตรอง และมองโลกที่สวยงามอยู่ตลอดเวลา ต้องยกให้กับทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ หรือที่รู้จักกันในนามชื่อเล่นว่า แอฟ นั่นเองค่ะ เธอเริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการชักชวนของป้าชลี เจ้าของนิตยสารพลอยแกมเพชร เป็นผลงานชิ้นแรกของเธอก็ว่าได้ค่ะ ต่อมาจึงทำให้เป็นที่รู้จักกันในบทบาท รุ้ง สาวโฆษณามิสทีน หลังจากนั้นมาก็เริ่มมีผลงานโฆษณาเข้ามาเรื่อยๆ อย่างไม่ขาดสาย จึงมีคนเห็นแววในการแสดงละคร แม่แอฟถึงได้มีละครออกมาหลากหลายเรื่องมาก ให้คนดูได้ชื่นชมกัน ไม่พอเพียงแค่นั้น ยังมีภาพยนตร์อีกด้วย ในช่วงนั้น แม่แอฟก็มีผลงานอยู่ทางช่อง 3 และอยู่ในความดูแลของบริษัทเมเกอร์กรุ๊ป นอกจากละครแล้ว เธอยังได้มีผลงานพรีเซนเตอร์หลายตัวเลยอย่างเช่น ทอปิคาน่า ทวิตเตอร์ รวมไปถึงครีมอาบน้ำบาลานซิ่งคูตางู และอีกมากมาย และหากใครได้ติดตามแม่แอฟ เราจะเห็นได้ว่าเธอนั้นเป็นคนที่มีจิตใจดี และเมตตาผู้อื่นอยู่เสมอ เป็นคนที่เรียบร้อย และลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ ก็มีความเรียบร้อยไม่แพ้แม่ พักหลังๆมานี้ เราจะเห็นได้ว่าแม่แอฟเริ่มมีผลงานมากขึ้น โดยเฉพาะตอนนี้ยังทำเป็นพิธีกรในรายการสามแซ่บด้วยล่ะค่ะ แต่ความสวยของแม่นั้นยิ่งนับวันยิ่งแซ่บ ยิ่งนับวันยิ่งปัง ล่าสุดนี้แม่แอฟได้เปิดใจผ่านรายการดังเกี่ยวกับชีวิตของตนที่ผ่านมา และการใช้ชีวิตของตนในปัจจุบัน ลูกคือสิ่งที่ทำให้เธอเดินก้าวออกมาอย่างสวยงามจริงๆ และพอมีการถามถึงเรื่องแต่งงาน แม่ก็บอกว่าไม่เคยปิดกั้นนะ อาจจะต้องแต่งใหม่ ถ้าเจอคนที่ใช่จริงๆ หรือไม่แต่งก็ได้ เพราะบางคู่อยู่ด้วยกันไม่เห็นต้องแต่งเลย ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคต ขอขอบคุณข้อมูลจาก viralsfeedpro.com